ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดี ครับลาวพัฒนารอบนี้นะครับ ของปู่ศรีสะเกษนะครับปล่อยต่องวดทันทีนะครับ หลังหวยรัฐบาลลาวออกนะครับ หลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ พี่น้อง FC ปู่ศรีสะเกษส่งให้ด่วนนะครับลาวพัฒนานะครับ เพราะว่าผลหวยลาว รอบเมื่อกี้นะครับเนาะมันออก ครับ02 202 263ครับพี่น้องพี่ ครับ202 263ครับผลหวยลาวออกหมาดๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษส่งด่วนนะครับ เพราะว่าตัวเลขของปู่ ครับพี่น้องซี่แตกบนแตกล่างนะครับเลขวิ่งนะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับเลขวิ่งของปู่นะครับ เด่นที่6เข่านะครับพี่น้องซี่ เข้า6บนนะครับ ครับสุดจับคู่นะครับ แตกเลขเบิ้ลนะพี่น้อง FC เอา เกือบแตกอีกนะครับ ตัวเลขเป็น62ครับพี่น้อง FC ถ้าเป็น6 63นะครับน่าจะแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาซ้ำนี่ก็ถือว่าโชคว่ามันแล้วครับพี่น้อง FC ครับกับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับต่องวดทันทีนะครับพี่น้อง FC หลังผลหวยลาวออกนะครับ ปู่ส่งด่วนนะครับพี่น้อง FC ครับงวดประจำวันที่7นะครับ วันพุธนะครับ ครับวันพุธที่7กุมภาพันธ์นะครับ2567นะครับ ครับเซียนนาดีก็ยังบ้านได้ หัวก็มาหอดบ้านนะครับ ได้ออกท่ามคลิปนะครับ <coughs> ลาวพัฒนา ครับปู่ศรีสะเกษนะครับ เอาไปด่วนๆครับพี่น้อง FC เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเฮานะครับ ครับสายวิ่งสายลูดนะครับ ครับวิ่งลูดนะครับพี่น้อง FC ครับ FC ท่านใดโชคมันนะครับอยาก ร่วมบุญน้ำปูนะครับเนาะก็ติดต่อทางแอดมาได้นะครับพี่น้อง FC เซียนนาดีก็จังค่อยสิโทร หาปูนะครับเนาะ เอาหมายเลขบัญชีของปูนะครับผู้ใดอยากทำบุญนะครับเพื่อปูเป็นเหตุเป็นสร้างนะครับเนาะ ครับมาแล้วครับสายวิ่งสายรูดนะครับ <coughs> ครับ1กับ2ครับพี่น้อง FC ครับจับคู่นะครับ <coughs> 52นะครับ51ครับพี่น้อง FC 52 51 50ครับ26นะครับพี่น้อง FC 23นะครับพี่น้อง FC 24นะครับ <coughs> ครับถ้ามาเบิ้ลนะครับพี่น้อง FC ถ้ามาเบิ้ลนะครับ11นะครับ55เอาช่วงนี้เบิ้ลดูนะครับพี่น้อง FC 11กับ55ครับพี่น้อง FC 1กับ2นะครับ ครับปูเน้นให้นะครับเนาะก็มี52 51 26 24นะครับพี่น้อง FC ขีดเส้นใต้สีแดงไว้เด้อ พี่น้อง FC ครับเบิ้ลนะครับอันนี้ชุดเบิ้ลนะครับ เอ้า มึก สวก ครับเลข3ตัวก็มีนะครับเนาะปูไหมานะครับ3ตัว 4 2 6 9 5 1ครับพี่น้อง FC 3 5 1 2 5 0เอามีอยู่สี่ชุดนะครับพี่น้อง FC 3ตัวนะครับ แถวนี้เลขเบิ่นเด้อพี่น้อง FC ครับปู่เน้นให้นะครับมี426นะครับกับ351เอาส่วนตัวรองนะครับเส้นอดีสีขีดเส้นใต้สีน้ำเงินไว้ให้นะครับ เอาชัดเจนครับพี่น้อง FC ครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับให้เซียนนาดีลงให้พี่น้อง FC เฮานะครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงกันต่อนะครับรอบวันที่7วันพุธที่7กุมภาพันธ์2567นะครับ ครับทวนอีกรอบนะครับเนาะวิ่งรูด1กับ2นะครับ วิ่งรูด1กับ2จับคู่52 51 50 26 23 24ครับพี่น้องที่ขีดเส้นใต้สีแดงก็คือตัวเด่นนะครับของปู่ ครับชุดเบิ้ลนะครับก็มี11กับ55นะครับ ส่วนเลข3ตัวก็4 2 6 9 5 1 3 5 1 2 5 0ครับพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้ครับ ครับนี่คือผลงานของปู่นะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับส่งมาให้นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันคือเก่าสวัสดีครับ